สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับผมเดือนนี้ก็เป็นเดือนกุมภาทั้งเดือนแห่งความรักทั้งเดือนของตรุษจีนก็ต้องนี่เลยสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยนะครับผมก็คือ A-Class 250 AMG Sport Package นะครับผมซึ่งจะเป็นน้องเล็กสุดของทาง Mercedes-Benz แล้วและรถคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG ทั้งคันเลย A-Class รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแรก ๆ เลยนะครับที่จะได้ตัว Diamond Grille มาซึ่งจะเป็นดีไซน์ใหม่ที่ทางเบนซ์ใช้มาแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าหลายๆ คนชอบโดยส่วนตัวผมก็ชอบนะตอนออกมาใหม่ๆมันพลิกหลาย ๆ อย่างคือถ้าเกิดเราเห็นรถทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนดีไซน์ก็จะเป็นขีดๆอะไรอย่างนี้ทั่วไปแต่เนี่ยเขาเล่นลวดลายการคำว่า diamond เข้ามานะครับเป็นจุดเนี่ยครับจุดเล็กๆ น้อยๆทั้งอัน grille มันก็เลยดูแปลกใหม่แล้วก็สวยสวยด้วยกันชนล่างอันนี้ก็จะได้เป็นตัวกันชนที่เป็นของ AMG ด้วยซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่กันชน AMG เนี่ยข้างหน้าเนี่ยของเขาตรงนี้นะครับรูดักลมเนี่ยครับรูดักลมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเล็กๆนะครับไม่ได้ดูดุดันเหมือนตัวนี้ได้ชุดแต่ง AMG มาปุ๊บเนี่ยมันก็ดุดันขึ้นมาเยอะเลยแล้วก็สวยงามด้วยไม่พอนะครับผมเจ้าไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัวท็อปด้วยไบซีนอนของเขาเนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้เลยไฟ LED อยู่ข้างในเป็น Daylight นะครับแล้วก็โคมแบบโปรเจคเตอร์รถคันนี้เนี่ยได้สีแดงไม่พอในโคมโปรเจคเตอร์ข้างในเนี่ยครับตัวไบตัวซีนอนข้างในเนี่ยก็มีวงรีสีแดงสอดคล้องกับสีข้างนอกนี้ด้วยหูสวยมากนะครับลงตัวมากกับไฟแล้วก็ A-Class คันนี้เนี่ยได้ AMG Package มาปุ๊บเนี่ยโดยรวมแล้วข้างหน้านี่ดูดุดันสุดๆ จริงๆ ข้างๆของรถเจ้า A-Class คันนี้เนี่ยยิ่งสปอร์ตเพราะว่าหนึ่งเลยเขาได้คาลิปเปอร์ที่เป็นสีแดงมาด้วยนี่พ่นสีแดงคาลิปเปอร์แล้วก็มีโลโก้ Mercedes-Benz ให้เห็นอีกตรงนี้ดูสปอร์ตมากนะครับแล้วก็ดิสเบรกที่เขาใช้นะครับก็จะเป็นดิสเบรกที่เจาะรูด้วยซึ่งไอการเจาะรูเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องถ่ายเทความร้อนนะมันทำให้รถดูเท่ขึ้นอีกต่างหากและแม็กอันนี้ก็จะเป็นแม็กของ AMG นะครับผมขอบ 18 นิ้วและเป็น Standard Option ที่มากับเจ้า A250 คันนี้ที่ผมได้มาแล้วตัวแม็กเองขอบเองทุกอย่างเนี่ย รวมแล้วเบ็ดเสร็จเอามารวมกับ A-Class คันนี้ลงตัวมากนะครับดูสปอร์ตมากเรื่องข้างนะครับคันนี้ก็จะได้ชุดแต่ง AMG มาด้วยก็จะทำให้ตัวสเกิร์ตข้างนะครับผมหรือบันไดข้างเนี่ยเขาจะมีชุดแต่งยื่นออกมาทำให้ตัวรถดูดุมากขึ้นประตูของมันจะไม่ใช่ frameless นะครับแต่ข้อดีของมันคือมันเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าถ้าเกิดให้เทียบกับตัว frameless แล้วคันนี้ขับไปประมาณ120 up เนี่ยเสียงลมที่มันเข้ามาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้มีเสียงเข้ามากวนใจเลยเพราะว่ามีตัวยาง support มาให้ค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่เหมือนพวกประตูแบบ frameless ต่อเนื่องมาข้างหลังข้างท้ายนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ หลาย ๆ คนชอบใน A Class ก็คือความเป็น 5 ประตู เพราะว่ารถยุโรปเนี่ยครับต้องบอกก่อนเลยว่าการที่หา 5 ประตูเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมแบรนด์คือตัวแบรนด์เองอ่ะไม่ได้โฟกัส 5 ประตูเหมือนรถญี่ปุ่นที่เราจะเห็นหลาย ๆ คันออกแบบ 5 ประตู 5 ประตูกันเยอะ ดีไซน์ของเจ้า A Class คันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ไฟตัว C นี่เป็นไฟ LED สวยงามนะครับ กันชนล่างตัวนี้ก็จะเป็นกันชนล่างแบบ AMG ด้วย ก็จะมีนี่รูที่จริงแล้วปกติถ้าเขาทำเป็นแบบดีๆเลยอ่ะมันจะเป็นรูระบายอากาศก็ได้ แต่เนี่ยจะเป็นตันนะครับ แต่ว่าจะเน้นเรื่องดีไซน์มากกว่าที่มันดุดันขึ้น และโดยที่ว่าของเขาเนี่ยเป็นรถแบบ 5 ประตู เปิดมาปุ๊บ การวางของท้ายเขาเนี่ยมีพื้นที่ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับไซส์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถวางพวกกระเป๋าไซส์ขนาดใหญ่ได้ประมาณ 2-3 อันนะครับ วางตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเรายังใช้ไม่พอเรายังอยากจะ วางของได้เยอะกว่านี้อีกนี่เราพับเบาะลงไปเลย นี่ตานี้แหละครับผมเวลาผมพับเบาะไปปุ๊บนะ ซื้อของมาเหอะใช้ไม่พอหรอกผมว่านะ <laughs> สำหรับรถที่ไซส์ขนาดนี้ใส่ของได้จุใจมาก เพราะว่ารถคันนี้มี option ที่สามารถพับเบาะได้อีกต่างหากนะครับผมทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเจ้า A-Class ที่เป็นรถขนาดมินิมินิเนี่ย สะดวกสบายมากขึ้น มาต่อเนื่องกับขุมกำลังของเขานะครับผมโดยที่ว่ารถจิ๋วขนาดนี้แล้วได้เป็น 250 นี่เป็นเครื่องที่ขอบอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วมาก เพราะเครื่องยนต์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซี 210 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ที่เป็นเกียร์ 7G Tronic เป็นเกียร์ออโต้ แรงมาก ๆ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถทำ top speed ได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และไม่พอนะครับ0ถึง100อ่ะเขาเพียงแค่ 6 วิกว่าๆเท่านั้น แรงมากสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้ แต่คำว่าแรงเนี่ยหลาย ๆ คนก็ต้องมองว่าแล้วมันประหยัดไหมแล้วมันใช้ทุกวันได้ไหม คุณขายรถไซส์นี้มันต้องใช้ทุกวันนะ รถคันนี้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันมันอยู่แค่เพียง 12 13 11 12 13 กิโลเมตรต่อลิตรใช้ในเมือง คุณขับได้สบาย ๆ เลยนะครับผมรถเป็นรถ เบนซินที่ไม่กินน้ำมันและให้ความสนุกสนานในการขับขี่ มาชมภายในก่อนดีกว่าของเจ้า A-Class คันนี้ ถ้าคุณเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ไม่นานที่ผมทำ CLA ไปคุณจะเห็นเลยว่ามันเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับผมภายในของเจ้า A-Class ปี 2013 เนี่ยจะเหมือนกับ CLA ที่ผมรีวิวไปเลยนะครับผมแทบจะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยมีแค่หน้าตาที่จอเนี่ยที่จะไม่เหมือนกัน ตัวเบาะเองเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังกึ่ง ผ้ากำมะหยี่ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็จะออกแนวสปอร์ตอยู่แล้วว่าผ้าตัวนี้เนี่ยมันจะให้feeling เหมือนพวกผ้า Alcantara นะครับจอตัวนี้เนี่ยสามารถ เชื่อมต่อกับทั้งบลูทูธได้ USB ได้นะครับ แผ่นได้ AUX วิทยุคือได้หมดเลยที่เราใช้งานทุกวันนี้ แผงตรงกลางนี้ก็จะมีปุ่ม shortcut นะครับ ก็จะบอกเลย Radio แผ่น Navi Telephone อะไรพวกนี้ ส่วนข้างขวาก็จะเป็นแป้นพิมพ์ รถคันนี้ก็จะมีตัว ปรับโหมดการขับขี่อีกก็จะมีทั้งหมด 3 โหมดให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Eco Sport Manual และรถคันนี้เนี่ยครับคำว่า M เนี่ย Manual เนี่ยก็จะมาพร้อมกับการเล่นเกียร์เองได้ เพราะว่ารถคันนี้มี Paddle Shift ให้เล่นนะครับ อยู่หลังพวงมาลัยอีกต่างหากแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ Single Zone นะครับผมก็คือจะไม่ใช่ Dual เนาะจะเป็นแอร์ปรับฝั่งซ้ายมือจะเป็นปรับแบบอุณหภูมินะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นปรับแรงลมก็จะใช้งานได้ประมาณนี้ มาที่เรือนไมล์ของเจ้า A-Class คันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ที่จะผสมผสานระหว่าง Analog แล้วก็ <laughs> จะให้พูดดิจิตอลแบบเต็มก็ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นแค่จอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้นนะครับกว่าสมัยก่อน แล้วก็เป็นตัวเลขเฉยๆ จะไม่ใช่เป็นจอแบบ LED หรือว่าจอดิจิตอลที่มีหลาย ๆ สีเนาะอันนี้จะเป็นจอแสดงผลเล็ก ๆ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นบอกความเร็วนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นบอกพวกรอบเครื่อง พวกความร้อนของตัวรถ และตรงกลางเนี่ยครับเราสามารถเล่นได้นี่ไม่ว่าจะเป็น อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผม trip A trip B นะครับ ตรงเนี้ยบอกกันหมดเลย กดขวาไปก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ เมนูแรกก็จะเป็น Audio เพิ่ม เปลี่ยนสถานีนะครับผมสถานี FM เนี่ย ต่อมามันก็จะเป็นเกี่ยวกับ เราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์อะไรอยู่นะครับ Assist ของเราก็จะเป็นตัวมี ESP การลื่นการถลายนะครับ สามารถปิดเปิดได้ แล้วก็ Attention Assist ก็คือ ตัวการหลับในนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็น Service นะครับผมเมนูแรกก็จะเป็น0 Message รถไม่มีปัญหาอะไรเลยตอนนี้ ถ้าเกิดมีมันก็จะขึ้น1 Message 2 Message ก็มาดูที่นี่ได้เลย มาถึงที่พวงมาลัยนะครับ โดยที่ว่ารถคันนี้เนี่ยได้ตัวชุดแต่งที่เป็นแบบ AMG มา ก็จะได้พวงมาลัย AMG แบบ 3 ก้านท้ายตัดนะครับผมตามโครงคอนเซปต์รถสปอร์ตเลย ก็เป็นพวงมาลัยที่ผมมองว่า 1 เลยนะ เป็นพวงมาลัยที่สวยนะครับผมณสมัยนั้นคือเป็นพวงมาลัยที่สวยมาก 2 ก็คือเป็นพวงมาลัยที่ไซส์ค่อนข้างดีเลย เพราะสมัยก่อนเนี่ยผมเคยขับรถเบนซ์เมื่อประมาณแบบปี 0405 เนี่ย ตัวพวงมาลัยเนี่ยมันใหญ่มาก มันดูเทอะทะนะครับผมการเปลี่ยนมาเป็นพวงมาลัยดีไซน์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าณตอนนั้นนะเบนซ์ทำออกมาได้ดีมาก แล้วมาพร้อมกับ paddle shift ที่สามารถเล่นเกียร์ได้อีกด้วย แล้วซึ่งเกียร์ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นแบบเกียร์แบบ dual clutch นะครับผมเป็นเกียร์แบบ 7 speed ก็สนุกสนานแน่ในการสับเกียร์การเล่นเกียร์นะครับผมสำหรับรถ Benz A-Class คันนี้ และไม่พอนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกของรถคันนี้ก็จัดให้เต็มไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับไฟออโต้นี่ให้มาครบหมดเลย มี Cruise Control มี Speed Limit Control นะครับ ให้มาครบครันในเจ้า Benz A-Class คันนี้ มาต่อที่ข้างหลังเล่าเจ้าตัว A-Class นี่เข้ามา โดยความที่มันเป็น A class เนี่ยครับ มันก็จะแตกต่างจาก CLA ตรงที่ว่า CLA เนี่ยเขาจะมีslope ลงค่อนข้างเยอะ ตัวผมเองเนี่ย มานั่งใน A class อันนี้เนี่ยนั่งสบายกว่า CLA มันมีความสูงขึ้นมานะครับผมแต่ความสปอร์ตอ่ะมันก็อาจจะสู้ CLA ไม่ได้แต่ใน A class คันนี้เนี่ยมันจะให้ความสบายมากขึ้น เพราะว่าหัวเนี่ยผมเหลือเยอะเลยนะครับผมใครที่สูงประมาณ 180 เนี่ยก็ยังนั่งได้สำหรับรถคันนี้ผมสูง 173 หัวนี่เหลือเป็นคืบเลยนะครับผมส่วนขาเท้าเนี่ยไม่มีติดเลย นั่งสบายๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้า A class คันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดให้นั่งแบบ 5 คนนะครับผมมานั่งตรงกลางด้วยเนี่ยก็สำหรับคนที่5เนี่ยคนที่นั่งตรงกลางเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดไป 4 คนเนี่ยรถคันนี้นี่ทำหน้าที่ได้ดีดีเกินคาดไซส์รถที่เป็นไซส์รถเล็กที่สุดของเจ้า Mercedes-Benz เลยนะครับถือว่าโอเค แล้วก็ลวดลายข้างหลังนะครับ วัสดุที่ใช้ก็จะเหมือนข้างหน้าเลยเบาะเบิดทุกอย่างก็จะเป็นหนังเลินด้ายแดงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า A-Class คันนี้ก็หลายๆ คนคงเห็นทุกอย่างมันไปแล้วนะครับก็คงอยากรู้ราคาแล้วว่ารถ เจ้า A class คันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ เพราะว่าตอนต้นคลิปเนี่ยผมบอกไปแล้วเนาะว่ารถคันนี้อยู่ราคาต่ำล้านนะครับผมเจ้ารถ A class 250 AMG คันนี้ปี 2013 วิ่งมา 160,000 กว่าโล คันนี้ผมเสนอขายอยู่ที่ 890,000 บาท เท่านั้นนะครับผมไม่ถึงล้าน แล้วไม่ใช่ 990,000 ด้วย 890,000 บาทเท่านั้นเอง คือมันเป็นราคาที่หลาย ๆ คนผมมองว่าจับต้องได้ง่าย แล้วคุณได้เบนซ์ไปขับเลย แล้วไม่ใช่ว่าคุณได้เบนซ์แล้วมันไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไร เมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปนะ คุณจะเห็นเลยว่า performance มันเนี่ยจัดจ้านมากนะครับ กับราคาที่อยู่ใน range แค่ 890,000 บาท ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนกับการซื้อรถคันนี้และ A-Class เนี่ย ถ้าคุณเห็นในคลิปหลาย ๆ คลิปที่ผมนำเสนอไปเนาะ มันก็ขายของมันได้เรื่อยๆ แล้วรถคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาตอนนี้ A-Class ผมมีอยู่ 2 คันนะครับผมก็ลองเข้ามาติดต่อที่เต็นท์รถคุณหญิงได้นะครับ โทรเข้ามาในเบอร์โทรหรือว่า add ไลน์คุยกันได้เลยนะครับ และก่อนที่จะปิดคลิปไปนะครับ ผมก็ขอฝากต่อเนื่องเรื่อย ๆ เลยกับการซื้อรถนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เต็นท์คุณหญิงอยากซื้อรถมากนะครับ ใครที่มีรถจะขายนะครับ แต่ไม่รู้จะไปเช็คที่ไหนก็เช็คที่เต็นท์รถคุณหญิงได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าเว็บเบอร์โทรนะครับ ทุกอย่างอ่ะขึ้นมาให้เลยนะครับ ติดต่อจากช่องทางนั้นได้หมดเลย ซื้อรถกับที่เต็นท์รถ คุณหญิงนะครับ ไม่ยากแน่นอน แค่ติดต่อเรามาทุกอย่างเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟคุณถึงหน้าบ้านแน่นอน โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นรถอะไรในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ